สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Channel ChilleyeS.GamingZ ครับ ผมกิตชิวกันมากันอีกแล้วนะครับ ใน patch อัปเดต สิบจุดหก ครับ เกม LoL นั่นเองนะครับ ก็ยังไม่ไปทำเกมอื่นสักที Final Blade มันก็ไม่ไปทำนะครับ ก็คือรอกันต่อไปไม่ได้เข้าไปทำเลยนะครับ คือ patch LoL สิบจุดหก เนี้ยก็แน่นอนมันมีการปรับเปลี่ยนที่เยอะมากนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คน เพราะฮีโร่หลาย ๆ ตัวเอาเข้าป่าได้ด้วยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแต่ก่อนที่จะเริ่มพูดนะครับ ก็คืออยากให้ อื้อหือมันทักสั่นๆ ดึกๆ อยู่นั่นแหละนะ โอเค ก็คืออยากให้กดติดตามกันหน่อยเป็นกำลังใจนิดนึง โอเค ไปเลยละกันนะครับ ก็ patch นี้นะครับจะมีการ buff ฮีโร่หลาย ๆ ตัว ไม่ว่าจะเป็นดาเลียสดราเวนนะครับเฮคาริม เคน คินเดตนะครับมอร์กาน่าไลส์นะครับโซลากาทวิตเต็ดเฟดอูกอดนะครับเวกาหรือว่าจะเป็นเซลาสนะครับมีการ nerf นะครับอาฟิเลียสกาเลนเซนนาชาโคนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่า rework นะครับในส่วนของวูคงนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มี skin เพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็ตามนี้เลยละกันนะฮะก็คือ Dark Star Malphite ซึ่งเป็น main ของแอดนะแอดชอบเล่นมากเลยนะเจ้า Malphite เนี่ย แต่ก็ไม่ได้มานั่งทำคลิปอยู่สักทีเนาะแบบโชว์อ่ะเป็นการโชว์อะไรอย่างนี้นะฮะก็ไม่ได้ทำนะ เป็นการ preview patch อยู่อย่างเดียวเลยเนาะไว้มีเวลาก็คงจะได้จัดกันสักทีแหละนะครับสำหรับ Dark Star Malphite Prestige Edition ก็สำหรับคนที่เก็บโทเค็นรอบนี้ได้ครบนั่นเอง คิดว่าหลังจากมีอัปเดตเนี่ยน่าจะมีไอ้เจ้าป้ายเนี้ยมาขายกันนะครับ ก็จัดกันไปนะฮะโอเค skin อีกหลายตัวก็ตามภาพแล้วกันอย่าพูดให้มันเสียเวลาเลยกันข้ามไปเลย <laughs> นะครับโอเค การ balance autofill นะครับในเกมจัดอันดับเนี่ยต่อไปใครที่เล่น rank นะครับ จะมีการปรับสมดุลในการจับคู่ได้ดีกว่าเดิมนะครับของเดิมมันอาจจะไม่ค่อยยุติธรรม แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบใหม่มันจะยุติธรรมมากแค่ไหนนะมันยาวไปขี้เกียจอ่านนะแต่ว่าสรุปใจความมาว่าเหมือนเขาจะทำให้มันแบบแฟร์ๆมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แชมเปี้ยนที่มีการ buff ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือแอนนิเวียนะครับเห็นว่า skill ของเขาแล้วก็การสร้างความเสียหายแบบที่มันเป็นติดสถานะน้ำแข็งอะมันจะมีความแรงขึ้นสักหน่อย แล้วก็ระยะเวลาการแสดงผลเนี่ยนานขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้นก็ใครที่เล่นแอนิเวียอยู่แล้วไม่ได้ปรับมานานเนี่ยก็น่าจะถูกใจกันไปนะครับสำหรับอาฟิเลียสนะครับก็คือฮีโร่ เอ ดี ที่เหล่า pro player เนี่ยหลาย ๆ ท่านเอาไปเล่นแล้วมันก็ยัง OP อยู่ดีขนาด nerf กันไป nerf กระจายแล้วนะครับ แต่ก็มันก็ยังโกงอีกนะครับ ว่ากันตรงๆ คือมันโหดจริง ๆ คนที่เล่นเก่งๆเนี่ยเข้าถึงตัว มันเป็นตัวที่แบบมันเหมือนไม่มี skill หนีนะ แต่คนที่แบบรู้ mechanic ของเขาจริงๆอ่ะมันเข้าถึงยากแล้วก็ฮีโร่มันค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับ โอเค มันถูก nerf นะครับ ทั้งไอ้เจ้าอาอาวุธแดงอาวุธช็อต แล้วก็ไอ้ป้อมปืนอะไรของมันเนี่ยโดน nerf หมด เอาเป็นว่าโดน nerf ยับยับนะฮะ ก็ใครที่ยังเล่นอยู่ก็สู้กันต่อไปนะดาเรียสนะครับโดน nerf สักทีหลายๆ คนที่บ่นกันมานานก็สกิล W นะฮะ ก็คือไอ้ Crippling Strike เนี่ยหรือว่าไอ้ที่มันกดแล้วมันง้างอ่ะแล้วพอตีศัตรูมันก็ฟาดนะฮะ ก็คือทำ damage ได้น้อยลง แล้วก็ใช้ mana มากขึ้นนะครับสกิล E นะครับที่เป็นการกระตุกเข้ามาใช้ mana มากขึ้นนะ ก็ลองดูกันต่อไปนะฮะแต่การ nerf แค่นี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ทำให้ เจ้าดาเลียสเนี่ยมันอ่อนลงสักเท่าไหร่หรอกนะ ดาเวนนะฮะสำหรับสกิล W Blood Rush นะครับก็ทำให้วิ่งเร็วได้มากขึ้นนั่นเอง จากของเดิม สี่สิบ สี่ห้านะกลายเป็น ห้าสิบ ห้าห้า แล้วก็สุดท้ายก็คือมันสเกลขึ้นราวๆที่เห็นก็เอ่อห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจนตอนท้ายเกมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยประมาณนี้นะครับ การเล่นไอเนี่ยควร <laughs> ควรโดน nerf ควรโดน nerf นานเลยไอไอบักการเล่นเนี่ยแม่งแม่งโกงจริงคนที่คนที่เล่นเก่ง แล้วก็โปรเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่าจริงๆมันเป็นฮีโร่ที่กวนประสาท แล้วก็น่ารำคาญมาก ด้วยคือสถานะกับสกิลโดยรวมของตัวละครกาเลนเนี่ยมันสูงจนแบบมันสูงนะมากอะ่ะ คือต่อให้คุณเล่นมึนๆอ่ะมันก็มีประโยชน์อ่ะแบบมารับตีนให้เขาต่อให้กาเลนตายอ่ะฝั่งนั้นก็เสียไปเยอะอะที่เหลือเพื่อนก็ตามต่อแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย เอาเป็นว่าคนที่เล่นกาเลนบ่อยๆ คงเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ฮีโร่โง่ๆนะ มันมีประโยชน์กับทีมมากนะฮะโดน nerf สักหน่อยนะครับสำหรับเกราะต้านทานเวทในระดับการเติบโตเนี่ยจาก หนึ่งจุดสองห้า เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็การหมุนของ Judgment เนี่ยความแรงอะไรต่างๆ มันก็ถูกลดลง เฮคาริมนะครับสำหรับม้าวิ่งกระแทกไส้แตกนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันเป็นการ buff ในส่วนของเวลาที่เฮคาริมเนี่ยกด ultimate นะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปให้เกิดสถานะ fear ถ้าเกิดพุ่งได้ระยะไกลที่มากพอเนี่ยมันก็จะ fear ได้มากขึ้นนั่นเอง ของเดิมเนี่ยสูงสุดยังไงก็ หนึ่งจุดห้า วินาที แต่ของใหม่เนี่ยสองวินาทีไปเลยจ้า โอเค ต่อไปเป็นเคนนะฮะสำหรับใครที่ชอบเข้าป่าก็คงต้องได้จับฮีโร่นี้กันบ้างละเขาก็มีการปรับสมดุลต่างๆ ให้เคนเนี่ยสามารถที่จะซึมซับพลังโอบหรือว่าการดูดเลือดอะไรต่างๆ เนี่ย ได้โอเคขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไปลองดูกันนะ มันปรับแบบแปลกๆอะนะ คินเรดไม่เห็นปรับมานานแล้วเนาะแล้วก็ไม่เห็นมัน buff มานานแล้วด้วย ตอนนี้ก็จัดให้แล้วนะ พลังโจมตีดีขึ้น ฟื้นฟู mana ดีขึ้นอาวูฟนะครับหมาป่ากัดก็ดีขึ้นแล้วก็ถ้าเปิดโคมไฟแกะนะครับ ก็มีการ heal ที่หนักหน่วงขึ้น ก็หวังว่าคนที่เล่น main คินเดดโหดๆอยู่แล้วเนี่ย ก็จะยิ่ง เอ่อ ถูกใจมากขึ้นไปอีก มอร์กาน่าไม่รู้จะ buff ทำไมนะ เดิมๆก็โคตรน่ารำคาญอยู่แล้ว ตอนนี้ก็วิ่งก็ได้ไวขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็เอ่อ Black Shield นะครับเกราะหนาขึ้นอีกเล็กน้อยตอนต้นเกมนะครับไลซ์ไลซ์เนี่ยจริงๆมันเป็นเอ่อฮีโร่นะครับหรือว่าแชมเปี้ยนที่เอ่อเขาไม่แตะ เขาเรียกว่าอะไรปกติทางทีมงานเนี่ยแทบจะไม่แตะเลยนะครับ เพราะว่าเจ้า Ryze เนี่ยเวลาปรับเนี่ยมันมีผลกับ pro player มาก เพราะ pro player หลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาก็ยังมองว่า Ryze อ่ะถ้าเล่นด้วยฝีมือดีๆ แล้วก็ช่วงกลางถึงท้ายเกมเนี่ยดุจริงๆฮีโร่ตัวนี้นะครับด้วยความที่cooldown skill แทบเหมือนไม่มีนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลยสำหรับคนที่ combo เป็นค่าการเติบโตฟื้นฟูของ mana ดีขึ้น แล้วก็ rune Precision นะฮะก็ทำ damage ได้ ดีขึ้นนั่นเองนะครับแชมเปี้ยนตัวต่อไปนะก็คือเจ้าเซนนานะครับ ก่อนจะพูดต่อขอนิดนึง บางทีผมก็เรียกสลับนะแชมเปี้ยนบ้างฮีโร่บ้าง ถ้าใครไม่ซีเรียสก็เนาะมันก็เหมือนเหมือนกันแหละนะ ประมาณนั้นโอเคเซนนาพลังโจมตีต่อวิญญาณโอเค อันนี้สรุปแบบง่ายๆเลยเซนนาเนี่ยเวลาเก็บ stack วิญญาณเนี่ยของเดิมมันแรงไปใช่ไหมก็ลดลงนิดนึงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อวิญญาณต่อดวง แล้วก็ cooldown อะไรต่างๆ ที่มันมีผล ทำให้เซนนา damage แรงไปนิดนะฮะมันก็ถูกลดลงนั่นเองนะครับ ชาโคนะครับ เอ่อความเสียหายของเจ้าร่างโคลนเนี่ยก็เบาลงจากของเดิมที่มันเหมือนจะตีแรงแทบแทบจะคล้ายร่างจริงเลย มันก็ถูกลดลงให้ต่างแบบค่อนข้างชัดขึ้นนะประมาณนี้ก็คือ nerf นั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นเซนนาหรือชาโคก็โดน nerf โซลากาเนี่ยถูก buff ให้คล้ายๆว่ากลับมาเพราะเขามองว่าคงไม่เอาไปเล่น top lane แล้วเหรอมั้งเพราะเดิมๆ top lane เนี่ยมันเอาของ sup ไปใส่ด้วยแล้วมันก็เลยโหดนะครับประมาณนี้ โอเค เขาก็เลย buff กลับมาให้ Star Core เนี่ยวิ่งเร็วกลับมาแล้วก็ damage การเอ้ยการ heal นะครับสถานะดีขึ้น Twisted Fate นะครับมีการ scale ของ skill Pick a Card ได้แรงขึ้นนะส่งผลให้ late game น่าจะมีการปาแล้วตัวแตกนะประมาณ <laughs> ก็คือแรงนะถ้าจั่วไพ่น้ำเงินหรือว่าไพ่แดงที่ damage ได้สูงขึ้น แต่ไพ่เหลืองก็ยังคงเดิมนะ stun แล้วก็ damage damage เนี่ยพอกรุบกริบ เออกอดนะฮะหรือว่าโอกอดเนี่ยต่อไปจะเป็นโอโอกอดนะครับประมาณนั้นก็คือเดิมๆมันเป็นฮีโร่ที่โหดมากเลยแล้วเขาก็ไม่ค่อยแตะตัวเพราะมันเป็นตัว top lane ที่ถือว่าครบเครื่องนะครับตอนนี้เนี่ย ครบไปอีก slow ได้นานขึ้น แล้วก็ stun โดยการยกกลับมาข้างหลัง แล้วก็ stun จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิเป็น หนึ่ง วินาทีเลยทีเดียวนะครับเวก้าเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะว่ามี skin ใหม่หรือเปล่านะถึงมีการ buff แบบนี้นะไม่ว่าเป็นพลังโจมตีการเติบโตอะไรต่างๆเกราะก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ skill Q ของเขาเนี่ย damage ก็ดีขึ้นนะครับเนี่ยน่าสนใจจริงๆเพราะจริงๆเวก้ามันก็สเกลตามรูปเกมอยู่แล้วจริงๆมันโหดอยู่แล้วนะครับ buff มาแบบนี้ก็อร่อยนะฮะ สำหรับ วูคงไม่อยากพูดนานเลยสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะเอาแบบง่ายๆเลยก็คือเขา buff มาใหม่ให้มันไม่ใช่ตัวที่ burst แบบมึนๆโง่ๆแล้วศัตรูก็ตายแล้วนะต่อไปมันจะเป็นการสามารถเอาไปอยู่ top lane ได้ หรืออยู่เลนอื่นๆได้ที่สามารถยืน trade ได้นะครับว่ากันง่ายๆเลยมันออกแนวเหมือนเป็น fighter มากขึ้น เพราะว่าความถึกอะไรต่างๆ skill ต่างๆเนี่ยก็ถูกปรับนะครับให้มันสามารถที่จะ ยืนในเกม fight เนี่ยได้นานขึ้นถ้ารู้จัก mechanic ที่ดีพอ แต่มันดูยาวไปเพราะฉะนั้นก็ลองไปเล่นเอาละกัน แต่ภาพรวมแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเก็บ stack จากมอนป่า หรือเก็บ stack ตาม creep ก่อนที่จะเข้าไป fight แล้วคุณก็ถึกมากขึ้นอารมณ์ประมาณอย่างนั้น การหมุนการแรงต่างก็ไปฝึกเอามาแล้วกันนะครับโดยโดยรวมเนี่ยเขาไม่ได้เน้นไปที่ของการแบบ burst ทีเดียวแล้วตัวหายนะ ของใหม่อ่ะเขาจะเน้นว่ารูปเกมมันจะเหมือนคล้ายๆว่าเป็นเหมือน fighter แล้วก็หลอกล่อแบบกวนๆแต่มันก็อึด ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะดูแล้วมันก็ยังจะแรงอยู่ดีแหละนะครับเซราสมีการ buff จากที่ไม่ได้ยุ่งมาตั้งนานแล้ว skill W ก็แรงขึ้นนะครับ Eye of Destruction แล้วก็ Light of Arcana เนี่ยตัวเนี้ยก็มี damage ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็บอกได้เลยว่าเซราสก็น่าสนใจเพราะ skin ใหม่มานั่นเอง โอเคแชมเปี้ยนป่าตัวใหม่ๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะนะครับว่าแชมเปี้ยนป่ามีตัวอะไรบ้างที่สามารถเอาไปเล่นได้ ตอนนี้ก็เพิ่มแบรนด์มอร์กาน่านะครับเชน น้องทีโมโอ้โห น้องน้องทีโม เพิ่มก็ไปบอกเลยว่าป่วนแน่นอนนะครับ แล้วยังจะมีเจ้ายอริก แล้วก็ไซล่าอีกที่สามารถเอาไปเล่นป่าได้ บอกได้เลยว่าหลังจากนี้ patch เอ่อสิบจุดหก ใช่ไหมจะมีบิวใหม่ๆที่โอยโอยมากขึ้นนะครับ ก็อย่าแปลกใจกันไปละ เพราะมันเพิ่มอะไรที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นพูดถึง buff อะไรต่างๆนะ ถ้ายังไม่ถึงราวๆสิบสี่ นาที แล้วคุณไปแย่ง creep ในเลน แล้วคุณเป็นตัวป่าเนี่ย แทบไม่ได้เลยเลยนะ บอกไว้ก่อนว่าอย่าไปแย่ง creep ชาวบ้านละไปฟาร์มป่าเถอะนะจ๊ะ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงผล top lane ก็คืออ่า teleport นะครับ spell teleport เนี่ยบอกได้เลยว่าต่อไปจะมีผลกับท้ายเกมเป็นอย่างมาก เพราะ cooldown ลดลง แล้วก็มีการเพิ่มความสามารถใหม่นะอย่ามาจับอย่ามา touch เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะ ก็คือมันเวลาที่ teleport ลงไปที่จุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะสร้างความเร็วในการเคลื่อนที่ขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วินาที บอกได้เลยว่ามีผลนะของเดิมมันก็เขาก็ใช้กันอยู่แล้วนะ มันเป็น spell ที่เป็นหนึ่งที่ถ้าใช้ได้ถูกต้องถูกจังหวะมัน โอ พี อยู่นะ เอาจริงๆอะนะครับ ต่อไปใครเล่น top lane เรียกได้ว่าแทบขัดไม่ได้แล้วมั้งเริ่มกลับมาสู่ยุคของต้องใช้อะประมาณเนี้ยนะครับ โอเค Death's Dance ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะ ไอ้ดาบที่มันชอบออกกันนะโอ้ยของหล่นโอเค Death's Dance มันจะเป็นของที่สามารถใส่ได้ด้วยแท้งหรือ fighter นะครับ จากของเดิมที่อาจจะเป็นแนวว่าทำ damage แล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรกันไปนะครับ แต่ของใหม่เนี้ยมันปรับเปลี่ยนแล้วนะ ใส่ด้วย tank ด้วย fighter ได้ประมาณนี้ โอเค ปรับ balance อื่นๆอ่าโอเค เอาเป็นว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องสนใจมาก ถ้าใครที่อยากอ่าน bug ก็มาว่ากันไปนะครับสำหรับ skin ก็มาพูดกันอีกท้ายคลิปเนาะ เอาเป็นว่าเนื้อหลักของ สิบจุดหก เนี่ยพูดไปแทบทั้งหมดละ Dark Star Malphite แล้วแหละ แล้วก็แน่นอนคนก็คงรอ skin สุดสวยของ Cosmic Lux Dark Cosmic Lux นะฮะ ก็เปย์กันได้นะครับ แล้วก็ใครที่รอ Dark Star Mordekaiser ก็มาแล้ว นี่ไง Dark Star Xerath นะสำหรับใครที่มองว่ามัน buff แล้วอย่างนี้ต้องจัดเนี่ยจัดเลยเนี่ย skin ใหม่ก็มีนะฮะ โอเค แล้วก็ยังมีโคม่าต่างๆมากมาย รวมไปถึงทวิตก็มี skin ใหม่นะน้องหนูตัวนี้เนี่ยนะครับ โอเค นั่นก็จัดกันไปเลยนะฮะสำหรับเอ่อ LoL Patch Note สิบจุดหก นะครับ ก็อาจจะรีบๆพูดให้มันเสร็จไปเนาะไม่อยากให้คลิปมันยาวแล้วนะจ๊ะ แต่ก็ล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ย เอ่อสิบสอง นาที โอเค ก็ ก่อนจะจากลาไปเอาเป็นว่าใครที่ติดตาม channel นี้ไว้ก็จะพยายามมามอบสาระเกี่ยวกับเรื่องเกมให้ฟังกันอยู่เรื่อยๆนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ส่วนใครที่อยาก donate นะครับ เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆ มีช่องทางที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้แฮกกิจก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้สนุกกับ LOL แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้ สวัสดีจ้า